กินข้าวอย่างอ้าย กินแล้วค่ะ ซื้อซูชินะคะทำงานที่นู่นทำงานที่ห้างนี้ทีไรก็ต้องแวะซื้อซูชิตลอดเป็นอาหารโปรดของหนูเอง คือถ้าสมมติว่าทำงานเหนื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ร้านซูชินี้จะเป็นร้านที่กินปุ๊บแบบหายปั๊บ แบบว่าหายเหนื่อยปั๊บแบบรู้สึกแบบว่าพลังงานกลับมาเต็มเปี่ยม ร้านไหนอะตามไปกิน <laughs> มันไม่ใช่ร้านแบบว่า ภัตตาคารอะไรแบบนั้นหรอกค่ะมันเป็นร้านในห้างที่อยู่ชั้นล่างชั้นล่าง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 แล้วแบบว่าหนูเคยชินตั้งแต่หนูกินมังเพราะเวลาหนูกินมังหนูจะกินได้แค่ไข่หวานสาหร่ายปูอัดอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ ที่ไม่ใช่เนื้อหมูเป็นเนื้อทุกท่านที่เป็นแบบ แป้งปรุงแต่งอะไรเงี้ย <laughs> ดังนั้นแล้วอะไรแบบเนี้ยมันจะชอบถูกมากมันเป็นเมนูซูชิแบบ10 บาทหนูก็เลยแบบชอบมากแล้วก็ติดตั้งแต่ตอนนั้น <laughs> แต่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าชื่ออะไรก็ชอบกินซูชิแบบราคาดีๆ <laughs> ราคาดีๆที่ลงตัว ใช่ เชื่อไหมว่าสุดท้ายแล้วถึงหนูจะกลับมากินแบบพวกเนื้อพวกหมูพวกนู่นนี่นั่นหนูก็ยังกินซูชิแบบเดิม <laughs> ก็คือซูชิที่อร่อยที่สุดก็คือหน้าพวกหน้า10 บาทอะ <laughs> ใช่